โอเคนะครับ ก็วันนี้ มาอยู่กันในคลิปเปอร์ชัยกันนะครับ channel คลิปเปอร์ชัยนะครับ ตอนนี้ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งูหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยงูจริงด้วยไอ้สัส เฮ้ย งูมันอยู่นู้นครับ ต่อกันเลยนะครับก็วันตอนนี้อ้าว แล้วคุณพ่อของผมไปไหนแล้ว ก็วันนี้นะครับผมก็เราจะมา <sighs> เดี๋ยวเหนื่อยพูดไม่ถูก เราจะมา ซ่อนปลากัดกันนะครับ แต่ใน channel คลิปเปอร์ชัยนะครับรถไปสักที ก็ใน channel คลิปเปอร์ชัยก็คลิปนี้ จะไม่มีผมคนเดียวนะครับ มีคุณพ่อของผมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้อุ้ย ผมเดินกลับมาที่งูแค่ โอ้นู่นนู่นนู่น คุณพ่อผมของผม เสื้อสีขาวนะครับ เจ้าของ channel คลิปเปอร์ชัยนะครับ นู่นเสื้อสีขาวเลย โอ้ยเดี๋ยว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 กล้องสั่น นู่นคนนู้นเลยนะอุ้ยมืด ไอ้เหี้ย นี่ไง ก็คนนู้นนะครับรถมาอีกแล้วครับ ไอ้เหี้ยเขากำลังเดินมา ก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ก็มาซ่อนปลานะครับ เป็น คลิปที่3ของคลิปเปอร์ชัยนะครับ ก็วันนี้ไม่ใช่มีผม ที่ไปคลิปเกมเหมือนคลิป1คลิป2นะครับ ก็ วันนี้จะมาถ่ายแบบชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับ channel ของคลิปเปอร์ชัยก็จะ แบบ ถ่ายแกะชีวิตประจำวันผมและพ่อนะครับ นู่นคุณพ่อเดินเสื้อสีขาวนู่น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  ที่กล้องสั่นนะนี่ผมถือที่ตักปลามาด้วยนะครับ ก็ channel ของผมก็ชื่อสกายเตย channel ก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วชื่อ channel ของพ่อผมก็คลิปเปอร์ชัยทีวีนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ รถมาอีกแล้ว โอ้โห รถซ้อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนพ่อของผมขึ้นมาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ปาไป3 นาที อีก3 นาที เดี๋ยวให้3 นาทีก่อน เดี๋ยวตัดไป นี่คือโบนะครับ แล้วก็ฝ่ายนู้นโบเต็มไปหมดเลย นะโอ้3 นาทีเดี๋ยวตัดกันไปเจอกับ เดี๋ยวมาเจอกันไหมครับ ตอนคุณพ่อขึ้นมา ตอนคลิปใจขึ้นมานะครับ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างครับ ได้หรือเปล่า ไม่มีเลยครับ มาดู เขาจะมาซ่อนตรงนี้ นี่พอแต่เรื่องไม่รู้งูมาแต่ละ นั่นที่ต้นไม้ตรงนั้น ต้นไม้ที่พอจะเดินมาอะไร มันไม่ค่อยมี ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนึง ตอนนี้ขอตัดไปก่อน ภาพสวยมาก ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ที่รถผ่านไปมานี่ก็คือ เป็นถนนอะไรนะครับ โอ้ยรถมาอีกคันนึงครับ โอ้ย โอ้ ก็สถานที่นี้ก็ที่ผมมาถ่ายก็ ขอไม่บอกแล้วเลยกันนะครับ น่าจะเสียอะไรของเขานะครับ ขอจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ถ่ายพื้นแทน นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ อุ้ย ตอนนี้ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม ตอนนี้ฝนฟ้ามืด มัว ตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับ ฝนก็เริ่มจะตกขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายอีก ใน EP 2 นะครับ มันก็ จะมาถ่ายคลิปอื่นให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปเปอร์ชัย ครับ